ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ
สวัสดีค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณครูทางภาคใต้นะคะ ที่ไปพบรักกับหนุ่มทหารค่ะ ซึ่งประวัติของหนุ่มทหารคนนี้ก็ลี้ลับมากเลยนะคะ แล้วสุดท้ายนางเอกก็มารู้ในวันที่แต่งงานค่ะ ว่าพระเอกของเรานั้นเป็นเศรษฐีค่ะ เรื่องราวพิสูจน์ความรักของทั้งคู่นะคะ ก็เป็นความรักที่ราบรื่นมีความสุขนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเข้มข้นและสนุกแค่ไหนเราไปติดตามกันเลยค่ะ ผู้คนพลุกพล่านมากมายบนชานชาลา ก่อนที่รถไฟขบวนสายยาวเหยียดกำลังจะเคลื่อนขบวนออกจากสถานี มุ่งสู่กรุงเทพมหานคร มันเป็นภาพที่ใครต่อใครก็เห็นกันจนเจนตา จากชานชาลาทั่วๆไป เพราะผู้คนเหล่านั้น ใช่ว่าจะมีแต่คนที่ต้องการเดินทางอย่างเดียว แต่บรรดาญาติมิตรสหายที่มาส่งคนเดินทาง ก็ปะปนกันอยู่มากมายเช่นกัน หากชานชาลาแถวภาคใต้ตอนล่าง จะแปลกตาไปจากแห่งอื่นสักหน่อย ตรงที่ผู้คนเหล่านั้นจะแต่งกายด้วยชุดยาวสีขาวหรือดำ มีผ้าสีเดียวกันโพกอยู่บนศีรษะ ก็คือไทยมุสลิมนั่นเอง พุทธา เธอทำไมไม่เลือกเดินทางวันอื่นเสียล่ะ วันนี้คนเดินทางมากมาย จนไม่เหลือที่นั่งชั้นอื่นๆให้เธอนั่งเลย ต้องมานั่งชั้นสาม มันลำบากออกจะตายไป วจีเพื่อนสาว ซึ่งเดินมาส่งหญิงสาวขึ้นรถไฟ เอ่ยขึ้นกับเพื่อนหญิงที่กำลังนั่งมองดูผู้คนอันมากมาย อย่างไม่ร้อนใจตาม หญิงสาวใบหน้างามผิวสีน้ำผึ้ง ดวงตากลมวาวคมกริบ มีแผงขนตางอนยาวประดับอยู่ ช่วยขับวงหน้านั้นให้เข้มชวนมองยิ่งขึ้น ไม่เป็นไรหรอก ฉันไปได้จ้ะวจี แหมเธอนี่ ช่างดื้อรั้นจริงเชียว หากเธอจะเลื่อนวันเดินทางเป็นพรุ่งนี้ เธอก็จะสะดวกขึ้น เพราะคุณกำพล เขาสามารถหาตั๋วนอนให้เธอได้นะจ๊ะ วจีทำท่าหงุดหงิดกับความดื้อดึงนั้น คุณกำพลที่หล่อนพูดถึง เขาเป็นนายสถานีรถไฟอยู่อำเภอนี้ และเขาก็สามารถทำอย่างที่วจีหวังไว้ได้จริงๆเสียด้วย ทว่าพุทธามั่นใจว่าหล่อนจะต้องไปรถไฟในเที่ยวนี้ให้ได้ ทุกอย่างจะต้องเหมือนเดิม และไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ในเมื่อคนอื่นเขาไปกันได้ ทำไมหล่อนจะเบียดเสียดไปกับผู้คนเหล่านี้ไม่ได้ เธออย่าทำให้ฉันโลเลสิวจี เธอก็เห็นแล้วนี่ว่าคนอื่นๆที่เขาเดินทางลำบากมากกว่าฉัน เขาก็ยังไปกันได้เลย ไม่เห็นจะบ่นอะไรกันเลย โน่นไง โต๊ะโน้นน่ะ เป็นแม่ลูกอ่อนอีกต่างหาก ลูกเล็กๆของเธอตั้งสามคน แล้วเราจะมานั่งบ่นอยู่ทำไมล่ะ วจีมองตามสายตาอันคมกริบของเพื่อนสาว ไปยังเก้าอี้ไม้ยาวภายในรถไฟโบกี้เดียวกัน ห่างจากตัวที่หล่อนและเพื่อนนั่งคุยกันไม่กี่ตัว ตรงนั้นเป็นจุดเกิดเสียงแหลมร้องของเด็กน้อย ในอ้อมแขนของผู้หญิงร่างบอบบาง ที่ผมยาวรุ่ยร่าย หล่อนกำลังให้นมลูกน้อยในอ้อมแขน แต่เด็กไม่ยอมกิน ตั้งท่าร้องอย่างเดียว ส่วนข้างๆกายหล่อน มีเด็กชายและเด็กหญิงวัยเรียกัน อีกสองคนที่นั่งสายตามองดูผู้คนอย่างเพลิดเพลิน แล้วก็ค้นหาของกินจากในย่ามใบเก่า ได้แล้วก็ควักใส่ปากเคี้ยวตุยตุย ดูท่าทางแสนอร็ดอร่อย หากว่าจีกลับเบ้ปากเสียแทน นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ฉันรำคาญใจที่สุดเลย เธอจะต้องมานั่งอุดอู้อยู่ในที่แคบๆแบบนี้ จนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะ โดยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยสักงีบ เป็นฉันละก็ ฉันยอมนั่งเครื่องบินเสียดีกว่า พุทรายิ้มเรียบๆ วจีเป็นคนแบบนี้เอง หล่อนไม่เคยทนความลำบากได้นาน ชีวิตของหล่อนเหมือนนางในฝัน วันๆมีแต่ความสุข และทำตัวเองให้สะดวกสบายไปเสียทุกอย่าง ผิดกับพุทรา ที่ต้องอยู่กับโลกของความเป็นจริง พบสิ่งมากมาย ซึ่งบางครั้งแทบไม่อยากเชื่อ ว่ามันจะมีอยู่ในโลกใบนี้ แต่หล่อนก็คบหากับวจีได้ดีเสมอมา ด้วยภาพลักษณ์อันแตกต่างกัน จีจ๊ะ นี่ก็ใกล้จะถึงเวลารถไฟออกจากสถานีแล้วนะจ๊ะ หล่อนเตือนเพื่อนเสียงอ่อน วจีถอนใจยาว ดูท่าจะเปลี่ยนความคิดของเพื่อนคนนี้ไม่ได้เสียแล้ว ก็ตามใจเธอนะ หล่อนกระแทกเสียงหนักและลุกขึ้นยืน ได้ยินเสียงเตือนของเจ้าหน้าที่สถานี ว่าถึงเวลารถจะเคลื่อนออกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้ว ขอให้เธอโชคดีนะจ๊ะ พุทธา จ้ะ ขอบใจเธอมาก เมื่อเสร็จธุระแล้ว ฉันจะรีบกลับมาหาเธอจ้ะ พุทราลุกขึ้นยืน พลางจับมือเพื่อนสาว บีบเป็นการขอบใจ ทั้งสองสบตากันอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วร่างกระหืดกระหอบของผู้ชายหนุ่มคนหนึ่ง ก็ผลีผลามเข้ามา ตรงที่พุทธานั่ง สองสาวหันไปมองพลางเลิกคิ้ว เขาเองก็ชะงักไปเช่นกัน ใบหน้าคมสันมีเคราเขียวที่สันคาง ทำให้ใบหน้าเขาหล่อคมสะดุดตา เขายิ้มเก้อๆให้สองสาว พลางผงกศีรษะทักทาย สวัสดีครับ คุณ ตรงนี้เป็นที่นั่งซึ่งผมแลกกับเจ้าของเดิม คือเขาเลื่อนการเดินทางเป็นวันพรุ่งนี้แทน ผมจึงมานั่งแทนเขาครับ เขาอธิบาย เมื่อผลักกระเป๋าเป้แบบทหาร เข้าไปตรงช่องไว้สิ่งของ ก่อนที่จะทรุดตัวลงนั่งข้างๆกับหญิงสาวหน้าตาเฉย เสียงรถไฟเปิดหวูดก้อง เป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่มันกำลังจะเคลื่อนออกจากชานชาลาในไม่ช้านี้ ฉันคงต้องไปแล้วล่ะพุทธา ฉันต้องขอบใจเธออีกครั้งที่เธอมาส่งฉันวันนี้นะ ไม่เป็นไรหรอก นี่ถ้าพี่ดนัยกลับมา รู้ว่าเธอเข้ากรุงเทพตอนที่เขาไม่อยู่ เขาคงคิดถึงเธอมากเชียวล่ะ วจีหมายถึงพี่ชายใหญ่ของเธอ ซึ่งชอบพอพุทธามานานแล้ว หญิงสาวเพียงพยักหน้ารับรู้ จนกระทั่งวจีอำลาลงจากรถไฟไปแล้ว รถไฟด่วนทักษิณพิเศษเที่ยวนี้ ดูแน่นเอียดไปด้วยผู้คน เดินทางทุกๆโบกี้ แทบจะไม่มีอนูที่ว่างให้ใครนั่งได้เต็มที่เลย การเดินทางกำลังเริ่มต้นขึ้นนาทีนี้แล้ว หญิงสาวนั่งเหม่อมองสองข้างทาง ซึ่งเต็มไปด้วยสวนยางและบ้านของผู้คน สลับกับอ่านหนังสือ ซึ่งเตรียมมาด้วยอย่างไม่ทราบว่าจะทำอะไรให้มันดีไปกว่านั้น ผู้คนรอบข้างของหล่อน ล้วนอยู่ในอิริยาบถแตกต่างกันไป ที่เก้าอี้พวกหนุ่มๆชายฉกรรจ์ ก็เริ่มเรียกหาสุรามาดื่ม เมื่อแดดร่มลมตกลงแล้ว ส่วนหญิงแม่ลูกอ่อนสามคนกำลังสาละวนพัดวีให้ลูกน้อย ที่กำลังหลับสนิทอยู่กับอกนาง ขณะที่ลูกชายหญิงอีกสองคน ทำท่าคอพับคออ่อน และหลับไปในที่สุด ช่างเป็นภาพของสัตว์โลกซึ่งแตกต่างกันจากที่หล่อนเคยพบเห็น บางคนน่าสมเพช และบางคนก็ก่อความรำคาญให้แก่เพื่อนโดยสารคนอื่นๆ คุณจะไปกรุงเทพหรือครับ เสียงจากผู้ชายที่นั่งเบียดเสียดอยู่ข้างๆหล่อน เอ่ยถามขึ้น หญิงสาวล้าสายตาจากภาพเหล่านั้น กลับมาจ้องผู้ชายคนที่ทักทายหล่อนเมื่อสักครู่นี้ ใบหน้าคมสัน ซึ่งมีเคราอ่อนสีเขียวประดับปลายคางและข้างแก้ม ผมเขาค่อนข้างยาวจนปลกหน้าผาก ทว่ามันกลับทำให้เขาดูบึกบึน ล่ำซำมากกว่าจะมองว่าน่ากลัว ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ผมจะไปรายงานตัวที่กรุงเทพเหมือนกันครับ อ๋อ คุณคงเป็นทหาร พุทราเดาตามรูปการ ชายหนุ่มพยักหน้าพลางยิ้ม และเห็นฟันขาวสะอาด เป็นรอยยิ้มที่จริงใจนัก ผมเพิ่งจะออกมาจากป่าเมื่อวานนี้เอง และได้รับคำสั่งด่วนให้ไปรายงานตัวที่กรุงเทพเลยครับ ระยะนี้สถานการณ์ทางใต้ไม่ค่อยดีเลยนะคะ หญิงสาวเริ่มคุยถึงเรื่องการเมือง และดูเหมือนมันกำลังคุกรุ่น ด้วยไฟของเหล่าร้ายหลายๆขบวน พวกเราต่างก็หนักใจกันทุกฝ่ายครับ สีหน้าของเขาเริ่มเคร่งขรึม เมื่อถูกชวนให้คุยถึงปัญหาที่ยากจะแก้ตก ท่าทางคุณไม่ใช่คนใต้เลยนะคะ ผมเป็นคนทางภาคกลางครับ แต่ได้รับคำสั่งมาประจำที่ภาคใต้ ฉันเป็นครูค่ะ และเป็นคนใต้แท้ๆ ถึงหล่อนไม่บอก เขาก็คงจะเดาจากรูปพรรณสันฐานของหล่อนก็รู้แล้วว่าหล่อนต้องเป็นคนใต้แท้ ขอโทษครับ คุณเป็นคนไทยมุสลิมหรือเปล่า เปล่าค่ะ ฉันเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธค่ะ หล่อนหัวเราะเบาๆกับความเข้าใจของเขา ท้องฟ้าเริ่มสลัวลงแล้ว รถไฟหยุดเติมน้ำมัน และเช็คความเรียบร้อย ยังชุมทางใหญ่แห่งหนึ่ง เป็นโอกาสที่ผู้โดยสารจะลงไปหาซื้ออาหารทานกัน พอรถไฟจะหยุดนานหลายนาที ชายหนุ่มจึงลงไปหาซื้อข้าวกล่องมาเผื่อหล่อนด้วย พุทรากล่าวขอบคุณเขา และต่างก็ลงมือรับประทานกันเงียบๆจนอิ่ม รถไฟขบวนนี้แน่นจัง ดูผู้คนสิครับ อัดแอร์กันจนแทบจะไม่มีอากาศหายใจ จริงๆแล้ว เขาน่าจะขยายเพิ่มเวลาเดินรถจากเดิมอีกนะครับ ชายหนุ่มบ่นเมื่อพื้นที่วางเท้ากลายเป็นที่นอนของผู้คนในรถ กระดาษหนังสือพิมพ์ คือปัจจัยที่สำคัญ แทนเสื่อ เมื่ออ่านข่าวต่างๆไปหมดแล้ว พุทธราเห็นหญิงแม่ลูกอ่อนที่เก้าอี้ตัวนั้น หล่อนใช้กระดาษรองพื้นที่วางเท้าให้ลูกน้อยของตนนอนเช่นกัน ส่วนตัวนางนั้นก็นั่งสับประงกอยู่ข้างๆลูก ไม่ว่าจะเพิ่มอีกสักกี่ขบวนก็คงจะแน่นแบบนี้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะมีคนเดินทางกันเยอะ พุทธราเริ่มจะมองเห็นหน้าเขาได้ลางเลือน เพราะท้องฟ้ามืดสนิท มีแต่ไฟภายในรถที่เปิดให้ผู้โดยสารมองเห็นกัน หลายชีวิตเริ่มหลับไหลกัน ทั้งๆที่ไม่มีที่ให้นอน แค่นั่งอยู่แบบนั้นก็นิทรากันได้แล้ว แต่พุทธราข่มตาไม่ลง หล่อนไม่เคยพบชีวิตแบบนี้มาก่อน ในตาจึงแข็งตึงอยู่แบบนั้น ชายหนุ่มข้างหล่อนหลับตาพิงศีรษะกับพนักเก้าอี้สนิท แต่หล่อนก็ไม่ทราบว่าเขาหลับจริงหรือเปล่า จุดที่รถไฟหยุดพัก ไร้ความหมายสำหรับผู้มีจุดหมายอยู่ปลายทางไปเสียแล้ว ไม่มีใครรู้ว่ามันจอดอยู่จุดใดบ้าง รวมทั้งพุทธาด้วย หากจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ใครไม่คาดคิดขึ้น การเดินทางอันขรุขระนี้ก็คงจะถึงจุดหมายด้วยดี ทว่าสิ่งที่อุบัติขึ้นกลางทาง